ว่าด้วยขวาหาสันปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยของวินเดอร์บอย หนึ่งศูนย์ ที่ซิตี้ขึ้นนำ
ให้โอ้โหพุ่งเร็วแล้วก็พุ่งให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับโอ้แต่ทั้งน้ำหนักทั้งทิศทาง perfect นะครับเควินเดอบรอย
ครับดูมาคัสแรชฟอร์ดลุยมาแรชฟอร์ดเปิดมาโรนัลโดยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสองหนึ่ง
แซงแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับโรนัลโดกลับมายิงอีกแล้ว
มาเฟร็ด มาร์ตินเอเกอร์สันบอกว่าไม่ครับ
ช้าคือภาพช้านี่มันชวนเป็นจุดโทษมากครับ
ครับมุมนี้ไม่ได้บอลครับ
เรียบร้อย
ชี้ครับนะครับคือมุมนี้นี่ก็ replay มาครับ ไม่ถึงบอลนะครับ
ใครจะวิ่งพรวดพลาดเข้าไป
ดูครับโรนัลโดวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ตรงๆจริงๆครับโอ้โห
ขยิงเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะเปิดมุมในการ วางหน้าเท้ายิงได้นะครับ
ทางขวาขอบอลถึงทางฮาคิมซีเย็กได้ปั่นโค้งโอ้โหสุดๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ ที่เชลซีขึ้นนำ
ก็ทำให้พื้นที่เปิดข้างหน้ามากขึ้นนะครับมีตัววิ่งอ้อมดึงกองหลังไปหน่อยแล้วสุดท้ายไม่มีใครเข้าเตะ
โดเบเล่ เปิดให้กับแฮร์รี่เคน หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห
หลังจากยิงในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มาหกเกมติดครับ แล้วก็เป็น ลูกแรกในบ้านในฤดูกาลนี้ของเคนด้วย
ฟีร์มิโน่ไหลมาให้แล้วพลิกสวยมากยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้ว สองศูนย์ นะซาดิโอมาเน่โอ้โหลูกจ่ายของโรเบโตฟีร์มิโน่ครับ
โอ้โหแล้วทักแป๊บเดียวว่าบทบาทไม่มีขยับมาอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับจังหวะเล่นกันหน้ากรอบเขตโทษครับแล้วก็ฟิมิโน่ให้มาไม่ล้ำครับ มีตัวห้อยตัวสุดท้ายอยู่ครับเป็นธนาฟานาโฮล แล้วจับบอลจังหวะแรกตวัดยิงเข้าไป เนี่ยครับได้เปรียบเลยครับหมุนมาอีกทีก็ซัดเรียบร้อยเลยครับ ฟิมิโน่ให้มา เป๊ะเลยครับ ขยับหนีคลายนิดนึงแล้วก็ตวัดยิงเข้าไป โอ้นี่บนนำห่างเลยครับ
จะดีต่อต้องคืนกลับมาก่อนแล้วเบิ้ลมาจังหวะนี้โล่งๆอเล็กซานเดอร์โนจับบอลจังหวะแรกไม่ได้เปรียบแถวสองมีลองยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ จับบอลจังหวะแรกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดแต่คืนย้อนหลังกลับมาให้เฮนเดอร์สันยิงหายเลยครับ
มันไม่ได้จบครับเนี่ยครับคือ จับจังหวะแรกแล้วบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่คืนกลับมาแล้วเฮนเดอร์สันโอ้โห ไม่จับเลยครับ วางเท้าแปรแบบ นี่ครับหนีมือกวยต้าเข้าไป ประตูแรกครับของกัปตันทีมครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันในฤดูกาลนี้ครับในเกมลีก
ซาร่าลากจี้หาแล้วครับซาร่าซ้ายข้างถนัดลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเห็นบอลออกจากเท้าโค้งนี่ต้องบอกว่า โอ้มิสเตอร์โกเอต้า ต่อให้มีปีกก็ยังยากเลยครับลูกนี้ครับ เจ็ดศูนย์ ครับ
นี่ครับบอลพอออกปุ๊บอือหือคุณยายบอกเรียบร้อย <laughs> ก็ดูแล้วมันไม่ถึงจริงๆ โอ้เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
ไหลมาข้างในที่เอ็นดอมเบเล่โอ้โหสุดๆเหมือนกันครับโอ้โห
ได้ทิ้งตัวยิงไปทางขวาของตัวเองเพื่อหนีบล็อกของจามาลาเซล โอ้โหยิงดีมากจริง
เล่นแล้วแทงมาหลุดมาในทางซ้ายมีซอนเฮืองมินโอ้โห สามหนึ่งเลยครับโอ้โห
สุดยอดครับ
เป็นตัวห้อยอยู่ทำให้ฝั่งของสเปอร์ไม่ล้ำหน้าอีกแล้วนะครับ
ครับ
ดึงรอนิดนึงครับมาที่โรนัลโดโรนัลโดตัดเข้ามาทะลุช่องมาคาวานี่คาวานี่ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์ครับ
มีเวลาให้ได้คิดได้เลือกมุมครับ โอ้ยิงลูกนี้ใจเย็นทีเดียวนะครับผ่านมือของอูโกโยริสเข้าไปครับ สองศูนย์ ครับ
เลือกที่กุนโดกันพื้นที่มีครับกุนโดกันเล่นกับมาเลสมาเลส ลากจี้เข้าซ้ายยิงแล้วก็โอ้โหง่ายๆเลยครับ
หมดสิทธิ์เซฟเลยครับอิลันเมลิเย่ โอ้ก็จะไปโทษเมลิเย่ไม่ได้เหมือนกันครับ
กุนโดกันว่างเลยครับเดอบรอยก้มหน้าแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ระเบิดจริงๆครับเควินเดอบรอยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้พอจ่ายมาให้เควินเดอบรอยเนี่ยว่างเลยครับแล้วยิงลูกนี้ระเบิดจริงๆครับอัดเอาแรงเข้าว่าเลยครับน้ำหนักทิศทางพอดีหมดแล้วครับ เซฟไม่อยู่แล้วครับอิลันเมลิเย่
จอร์จินโญ่มาให้เมสันเมาส์ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ
กลี่ ข้ามมาข้ามมาลูกนี้ถึงอ่างดวแปจอดจอของทางแวร์เนอร์ทำไมล้ำหน้าที่นี่ก็จะใส่ชื่อได้แล้วล่ะครับโอ้โห
ผู้เล่นของเชลซีก็มีจำนวนเหนือกว่าด้วยนะครับโอ้โหขวางลูกนี้ แม่นยำมากครับ
บอยที่ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินมาเองโอ้โหแหวกสี่แหวกห้าแล้วไปหลุดเดียวแล้วครับอาแล้วครับหลุดเข้ามาซอนฮึงมินยิงลูกนี้เหลือกินเลยครับ สามศูนย์ ครับโอ้โห เหลือเชื่อครับโอ้โหนี่ผู้บรรยายบอก world class เลยครับ
ดูจากจังหวะโต้กลับนักเตะลักษณะนี้โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยชอบมากครับไม่ใช่ครึ่งสนามด้วยนะครับตั้งแต่ในแดนตัวเองเลยครับสำหรับซอนฮึงมินหลบกลุ่มผู้เล่นของเบอร์ลี่มาได้ฉีกแนวรับกระจุยเละเทะเลยครับก่อนจะหลุดเข้าไปดวลกับนิกโป๊ปและยิงอย่างต้องบอกว่าเยือกเย็นมากครับคมมากๆครับดูครับ นี่เลี้ยงใน วิ่งไปขนาดเลี้ยงบอลด้วยนะครับยังไม่มีนักเตะของเบอร์ลี่วิ่งตามทันแม้แต่คนเดียวครับ
คือเหมือนจะไม่ถึงเหมือนจะไม่ถึงและแตะจังหวะสุดท้ายก็ยืดหนีไปได้อีกครับเคนแฮร์รี่เคนเคนเข้าขวาเคนแล้วยิงลูกนี้โอ้โหสาม สามศูนย์ไปละสี่ศูนย์ครับ โอ้โห แฮร์รี่เคน โอ้โหยิงลูกนี้ยากมากเลยครับ
ดูตัวคุมแฮร์รี่เคนครับขวางหน้าอยู่ครับเจมส์ทาวคอฟสกี้โดนโลกโยกหลอกทีเดียวหายเลยครับนี่ก่อนหน้านี้ก็โดนซอนฮึงมินโยกหลอกลักษณะนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่งเข้าขวาซัดลูกนี้เฉียบขาดมากครับแฮร์รี่เคน โอ้โหตรงนั้นนี่ยิงยัดเสาแรกเลยครับพุ่งยังไงก็ไม่ถึงเลยครับนิกโป๊ปคือนิกโป๊ปก็คงไม่คิดนะครับว่าแฮร์รี่เคนจะยิงยัดตรงนี้
โอ้โหยิงหักข้อนะครับ
ลุยมาโดนแย่จากด้านหลังชี้เลยครับนี่ครับลิเจมโอ้โหเสียหายครับ
โอ้โห
จุดโทษกันเท่าได้จุดโทษ
คีรันเทนี่ทำได้สวยครับโอ้โหส่วนริสเจมส์ที่ต้องบอกว่ามุมคือเสียเชิงแล้วเหมือนจะไม่ยอมครับ โอ้ต้อง
อืม
ต้องไม่พยายามแหย่ขาแล้วครับนี่ไปเหยียบ ซึ่งเสียเหลี่ยมครับ อืมแต่เดี๋ยวต้องดู
อืม อืม
วี อาร์ อีกทีเหมือนเทียนี่จะจะ
อืมถอยไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ตัวเก่าอย่างลากาเซตหลอกได้ <laughs> ยิงตรงกลางเลยครับโอ้โห
เอาแล้วครับประตูนี้ครับ ทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำเชลซีครับในดาร์บี้แมตช์ ต้องดูว่าจะเป็นประตูแห่งความมั่นใจของพวกเขาด้วยหรือเปล่านะครับ ไปคนละทางครับเอดูอาร์เมนดี้
อืม
ยิงแบบ มั่นใจครับลากาเซต
ได้สะใจก่อนแล้วครับ เป็นชาก้าเป็นชาก้าครับลูกนี้โอ้โหสุดสวยสุดสวยเลยครับ สองศูนย์
สุดยอดครับฟรีคิกลูกนี้ของกรานิตชาก้าครับ โอ้โห สำคัญด้วยครับท้ายครึ่ง ทีมของอาร์เตต้านำห่าง สองศูนย์ ครับ ยิงสุดยอดเลยครับแล้วยิงได้แบบนี้ ปัดได้แค่ปลายนิ้วครับเมนดี้
ครับ
น้ำหนักทิศทางยอดเยี่ยมครับ
จะโดนแม่ตรงนี้
โอ้
จุดโทษก็ครับโอ้ไม่เหลือครับ
พยายามยั้งตัวแล้วครับเบรนเหล็กในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้าย
ขาดที่ไม้ดีนะครับ อืม ก็ ยืนยันครับ
<laughs>
บรูโน่ เฟร์นันเดสครับ เจอกับแบ็คกาที่ ยิงตรงนี้ครับโอ้โหเจ็ดศูนย์ครับ
อืม อืม
เรียกความมั่นใจเข้าไปคนครับ
นี่ก็วันนี้ ได้ทั้งแอสซิสต์ประตูที่ห้าแล้วก็ประตูที่เจ็ดเป็นคนสังหารจุดโทษเองนะครับสเต็ปเดิมครับ